ผมชื่อเด็กชายธรรมธรวันนี้ผมจะอ่านนิทาน เรื่อง กบกับหนู กบและ
หืม
หนูและกบเจ้าเล่ห์หอนออูหนูตัวหนึ่ง อ ออ อ
ดาจี ดาดา แตะสีดำดำ
ออสออ
แม่สีดำดำ
ออ
ไม่เอา สีดำเล็บสีดำไม่สวย
มองไม่เห็น
อ อ อ อ
อาอา
อ อาอา
สออะยอ
ใส
อืม
หออยอูยูยูเอกอยู่ใน บอา เอกบ้าน
หืมดูดีๆดูดีๆครับดูดีๆนายอะไรครับ
ใน เออตัวอะไรอ่ะ ปอปา ปออา
นี่แม่จะระบายดอกไม้
เอกบา มออะมะ มออะกอมะ คออีดอคิด
หืม
อ คอ
มอ
มออะนอมันคิด อยาก จะ เข้าไป ที่ ใน
หืม
ทอ เอียเทียเทียเอกเทีย
ทอเอีย
เทียเทียเทียวอเทียวเทียวเอก
วอ
อืมทำไมดอกไม้แม่สีนั้นน่ะ
เที่ยวใน มอ เอืองอเมือง จออึงอจึง เก็บ สอขอสอ อะ มอซับพออาพา พอ อาพา
สออะมอ
สำ
สาม
พออาพา ตออางอตังตังเอก
สวย
สัมภาระ
ระ
สัมภาระ
สัมภาระสัมภาระ พอ
สัมภาระอะไรครับ
สัมภาระตออางอตังตังเอกตังพอเอ พอเอือ อ พอเอือ เพื่อเพื่อ
เอาสีขึ้นมาให้แม่ระบายด้วย
อเพื่อนเพื่อนเอกเพื่อน
ไหน
พอเอืออ
เอามือออกเพราะบังบังมือ
ออ่างตรงนี้ค่ะ
พอเอือเอก
เพื่อ ออกเดินทาง
เดี๋ยวเอามือชี้ข้างล่างพ่อมองไม่เห็น เออ
ระ หอนวออางอวางวางเอกวาง ทางเจ้า เจ้า หนู หอยออูอยู่หยุดเอ หอยออูดอหยุดพักดออือมอดื่มดื่มเอกดื่มน้ำ ที่ น้ำตก แห่ง หนึ่ง
เก่งมาก
จอ อางอ
เดี๋ยวบังบังอืม
กอจาก จาก นออะนอนันนันโทนั้น มัก
มอ
มออะนอมัน ก็ ปออีนอปีน ขออึขึ้นไป บอ อึ บอ โอ นอบน ตอ อนอตอ นอตอนตอนโทต้นไม้ ต้นไม้ หอ พอ หอหาพอ พอรอผล
พอโอรอ
งอผลไม้
ครับ
กิน หอยไหไหไหโทให้ อ อีงออี ออีมออิมอิมเอกอิม ทออ งอทอง ทองเอกโทท่อง
อืมทอง
องอทอง ทองเอกโทท่องทองโทท่อง
ทอง อิ่มอะไร อิ่ม
ท้อง
ถูกต้อง